สวัสดีค่ะทุกคน หมอกลับมาแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 28 สิงหาคม 2568 หมอได้นั่งดูดวงการงานให้ทุกคนแล้ว และต้องบอกเลยว่า วันนี้เป็นวันที่น่าสนใจมากเลย พอหมอเปิดไพ่ออกมา หมอเห็นภาพของคนที่กำลังยืนอยู่ที่ทางแยก มีหลายเส้นทางให้เลือก บางคนอาจจะรู้สึกสับสนว่าควรเดินทางไปทางไหนดี แต่วันนี้ดาวดวงจะมาช่วยให้เราเห็นแนวทางชัดเจนขึ้น หมอเห็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่มาแบบกระทันหัน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราสามารถเตรียมตัวรับมือได้ วันนี้หมอจะเล่าให้ฟังว่า ดวงการงานของเราจะเป็นอย่างไรในวันนี้ มีอะไรที่ควรระวัง และมีโอกาสอะไรที่ไม่ควรพลาด วันนี้ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งทำให้เรื่องการสื่อสาร การเจรจา และการประสานงานเป็นไปได้ดี หมอเห็นว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับการขาย การตลาด หรือการบริการลูกค้า จะมีโชคดีเป็นพิเศษ แต่ที่น่าสนใจคือ ดาวพุธที่เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์และการตัดสินใจกำลังอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างเครียด นั่นหมายความว่าเราต้องระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจที่เร่งรีบ หรือการลงนามในเอกสารสำคัญ โดยไม่ได้อ่านรายละเอียดให้ดี หมอเห็นตัวเลขมงคล 3 และ 7 ปรากฏขึ้นมาค่อนข้างชัดเจน ซึ่งบ่งบอกว่าการทำงานเป็นทีม การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จในวันนี้ อีกอย่างที่หมอต้องเตือนคือ เรื่องของอารมณ์และพลังงานส่วนตัว วันนี้เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าง่ายกว่าปกติ หรือมีความคิดลบเข้ามารับกวนจิตใจ สิ่งนี้เป็นเรื่องปกติ แต่เราต้องรู้จักจัดการกับมันให้ดี พอตื่นมาในช่วงเช้า หมอแนะนำให้ทุกคนใช้เวลาสักครู่ในการวางแผนงานของวันนี้ให้ดี อย่าเพิ่งรีบเข้าไปทำงานทันที เพราะดาวดวงบอกว่า การวางแผนในช่วงเช้า จะช่วยให้เราทำงานได้ราบรื่นตลอดทั้งวัน สำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศ วันนี้อาจจะมีอีเมลหรือข้อความสำคัญเข้ามาในช่วงเช้า หมอเห็นว่าข้อความนี้อาจจะเกี่ยวกับโอกาสใหม่ หรือข่าวดีที่เราคอยอยู่ ให้อ่านอย่างละเอียดและตอบกลับอย่างรอบคอบ หมอเห็นว่าคนที่ประกอบอาชีพอิสระ หรือทำธุรกิจส่วนตัว วันนี้จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน อาจจะเป็นเทรนด์ใหม่ หรือวิธีการทำงานใหม่ที่จะช่วยให้ธุรกิจเติบโตได้ แต่หมอต้องเตือนว่า ในช่วงเช้าอย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องใหญ่ เพราะยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสม ให้เก็บข้อมูลไว้ก่อน แล้วค่อยพิจารณาในช่วงบ่าย ช่วงเที่ยงวันนี้เป็นช่วงที่ดาวศุกร์ส่องแสงแกร่งที่สุดทำให้เรื่องการสื่อสารและการเจรจาเป็นไปได้ดีมาก หมอแนะนำให้ใช้ช่วงเวลานี้ในการประชุม การพรีเซนต์งาน หรือการติดต่อประสานงานกับคู่ค้า สำหรับใครที่กำลังหางาน วันนี้เป็นวันดีในการส่งใบสมัครงาน หรือติดต่อไปสอบถามผลการสมัครงาน เพราะดาวดวงส่งพลังงานบวกให้กับการสื่อสารทำให้เราดูน่าเชื่อถือและน่าไว้วางใจ หมอเห็นโอกาสในการได้รับคำชมเชย หรือการยอมรับในผลงานที่เราทำมา บางคนอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องการเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้งานใหม่ที่ดีกว่า แต่สิ่งที่หมอต้องเน้นคือ อย่าให้ความสำเร็จชั่วคราวทำให้เรารู้สึกหยิ่งผยอง หรือดูถูกคนอื่น เพราะการมีน้ำใจและความถ่อมตัว จะเป็นพลังที่ช่วยให้เราเติบโตได้อย่างยั่งยืน ช่วงบ่ายเป็นช่วงที่เหมาะกับการทำงานที่ต้องใช้การคิดวิเคราะห์ การวางแผนระยะยาว หรือการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน พลังงานของดาวพุธจะมาช่วยให้เราคิดได้ชัดเจนขึ้น หมอเห็นว่าบางคนอาจจะได้รับข้อเสนอใหม่ หรือมีโอกาสในการขยายงาน แต่ต้องระวังอย่าตัดสินใจเร่งรีบ ให้สละเวลาศึกษารายละเอียดให้ดี ปรึกษาคนที่เชื่อถือได้ แล้วค่อยตอบในวันถัดไป สำหรับคนที่ทำงานเป็นทีม วันนี้อาจจะมีความขัดแย้งหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันเล็กน้อย แต่ไม่ต้องกังวล เพราะความขัดแย้งนี้จะนำไปสู่การหาทางออกที่ดีกว่าเดิม เพียงแต่ต้องใช้การสื่อสารที่อดทนและเข้าใจซึ่งกันและกัน หมอเห็นพลังงานของเงินทองค่อนข้างดี อาจจะมีรายได้เสริมหรือโบนัสที่ไม่ได้คาดหวัง แต่อย่าไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทันที ให้เก็บไว้ก่อน เพราะจะมีประโยชน์ในอนาคต ช่วงเย็นเป็นช่วงที่ควรใช้เวลาในการสรุปผลงานของวันนี้ และวางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้ หมอแนะนำให้ทำรายการสิ่งที่ทำสำเร็จในวันนี้ แล้วให้กำลังใจตัวเองหน่อย สำหรับคนที่ทำงานจนดึก ขอให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วย วันนี้ร่างกายอาจจะเหนื่อยล้าง่ายกว่าปกติ อย่าฝืนทำงานหนักเกินไป ให้พักผ่อนเพียงพอ หมอเห็นว่าช่วงเย็นยังเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือการพัฒนาทักษะ หากมีเวลาว่าง ลองอ่านหนังสือ ดูคอร์สออนไลน์ หรือฟังพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับงานของเรา วันนี้หมอเห็นพลังงานของการหลอกลวงหรือข้อมูลเท็จค่อนข้างแรง ต้องระวังอย่าเชื่อข่าวลือ หรือข้อมูลที่ไม่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินหรือการลงทุน อีกอย่างที่ต้องระวังคือ การสื่อสารผ่านข้อความหรืออีเมล อาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้ง่าย ถ้าเรื่องสำคัญให้โทรคุยโดยตรงหรือพบหน้ากันจะดีกว่า หมอยังเห็นว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเครื่องใช้ออฟฟิศ เช่นคอมพิวเตอร์แฮงก์หรือปรินเตอร์พัง ให้เตรียมแผนสำรองไว้และอย่าลืมสำรองข้อมูลสำคัญ
หลังจากที่หมอดูดวงการงานของวันนี้แล้ว มีหลายข้อคิดที่อยากแบ่งปันให้ทุกคนฟัง ข้อแรกที่หมออยากให้ทุกคนจำไว้คือ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการรีบร้อน แต่มาจากการเตรียมพร้อม วันนี้ดาวดวงส่งสัญญาณให้เราเห็นว่า การวางแผนและการเตรียมตัวที่ดี จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการกระทำแบบเร่งรีบ หมอเคยมีลูกค้าคนหนึ่ง เขาเล่าให้ฟังว่า เขาเคยได้โอกาสงานดี แต่เขารีบตัดสินใจ โดยไม่ได้ศึกษารายละเอียด ผลปรากฏว่างานนั้นไม่เหมาะกับเขาเท่าที่คิด และเขาต้องลาออกภายในไม่กี่เดือน สิ่งนี้สอนให้เราเห็นว่า การใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบ มันคุ้มค่ากว่าการตัดสินใจเร่งรีบมาก ข้อ 2 คือ การสื่อสารที่ดี คือการฟังให้เข้าใจ ไม่ใช่การพูดให้ชนะ วันนี้ดาวศุกร์ให้พลังในการสื่อสาร แต่เราต้องใช้พลังนี้อย่างชาญฉลาด การฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ การเข้าใจมุมมองของเขา จะทำให้เราได้ข้อมูลที่มีค่า และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน หมอจำได้ว่า เคยมีลูกค้าที่บอกว่า เขาได้เลื่อนตำแหน่ง ไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุด แต่เพราะเขาเป็นคนที่ฟัง และเข้าใจเพื่อนร่วมงานได้ดีที่สุด หัวหน้าเขาบอกว่า คนที่ฟังได้ดี จะนำทีมได้ดี นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ทักษะการสื่อสารที่ดีมีค่าแค่ไหน ข้อ 3 ที่หมออยากฝาก อย่าลืมว่า งานคือส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต วันนี้พลังงานค่อนข้างเข้มข้น อาจทำให้เรารู้สึกเครียด หรือกดดันกับงาน แต่อย่าลืมว่าเรายังมีครอบครัว เพื่อน และสุขภาพที่ต้องดูแลด้วย การทำงานหนักเพื่อความสำเร็จเป็นสิ่งที่ดี แต่การทำงานอย่างสมดุลจะทำให้เราได้ทั้งความสำเร็จและความสุข หมอเคยเห็นคนที่ประสบความสำเร็จในงาน แต่กลับสูญเสียสุขภาพและครอบครัวไป นั่นไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริง ข้อ 4 คือ ทุกปัญหามีทางออก ทุกความผิดพลาดมีบทเรียน วันนี้อาจจะมีความท้าทายหรือปัญหาเข้ามา แต่อย่าท้อใจ ให้มองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง หมอเคยมีลูกค้าที่ทำธุรกิจล้มเหลว เขาเสียใจมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขากลับบอกว่า ความล้มเหลวครั้งนั้น เป็นบทเรียนที่มีค่าที่สุดในชีวิต มันทำให้เขาเรียนรู้สิ่งที่โรงเรียนสอนไม่ได้ และเมื่อเขาเริ่มธุรกิจใหม่ เขาก็ประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม ข้อสุดท้ายที่หมออยากให้ทุกคนจำไว้คือ ความกตัญญูและความกันให้เป็นเสาหลักของความสำเร็จที่ยั่งยืน วันนี้หากเราได้รับความช่วยเหลือหรือโอกาสดีๆ อย่าลืมกตัญญูและคิดถึงการให้คืนบ้าง เมื่อเราขึ้นไปสูง อย่าลืมยื่นมือลงมาช่วยคนที่ยังอยู่ข้างล่าง เพราะสิ่งที่เราให้ออกไป มันจะกลับมาหาเราในรูปแบบที่ดีกว่าเดิมเสมอ วันนี้หมอได้เล่าเรื่องดวงการงานของทุกคนไปแล้ว ได้ทั้งข่าวดี คำเตือน และข้อคิดที่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิต หมออยากให้ทุกคนจำไว้ว่า การทำนายดวงนั้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกระทำของเราเอง เรามีอำนาจในการเลือกและการสร้างอนาคตที่เราต้องการ วันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้จำไว้ว่าทุกสิ่งล้วนมีเหตุผลของมันนั้น และทุกประสบการณ์ล้วนมีค่า ทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการเติบโต หมอหวังว่าสิ่งที่เล่าไปวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจ และความหวังที่ดี อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ และเปิดใจรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต พรุ่งนี้หมอจะกลับมาดูดวงให้ทุกคนฟังอีกนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีวันที่สดใสไปด้วยกันค่ะ